ผมต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงกรี๊ด เข้ามาเต็มห้องนี้เลย เข้ามาเต็มห้องนอนผมเลยเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงทุกข์ทรมานในตาผมก็ลืมสลืมสลืออยู่ก็แงะไปเห็นผู้หญิงคน เดี๋ยวจะเล่านิทานอย่างนี้ก่อนเล่านิทานเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้ว มีพี่ชายผม เขาตกใจมาก แล้วเพิ่งคุยกันเมื่อกี้นี่เอง คือก่อนที่ผมอ่ะจะออกไปคุยกับนางฟ้าข้างหน้าบ้านนะครับออกไปคุยกับนางฟ้าหน้าบ้านเพราะนางฟ้าจะไม่เข้ามาในบ้านเพราะว่าเอ่อเอ่อช่วงนี้ จะไม่ได้เข้ามาหาในในบ้านหรือมาเหมือนในช่วงแรกๆที่ให้ไปช่วยเพราะว่ามันเกินเกินเวลานะครับเกินเวลาที่เงื่อนไขเงื่อนไขของชีวิตที่อยู่บนโลกใบมนุษย์ใบนี้ได้แล้วเขาก็จะต้อง เอ่อ กลับ ถามว่าเธออยู่ที่ไหน เธอไปหาทุกๆคนแต่ในช่วงหนึ่ง คือช่วงเวลาเนี้ยครับ ช่วงเวลา สามทุ่มอ่ะคร่าวๆนะสามทุ่มจนถึงห้าทุ่มห้าสิบ เธอจะต้องกลับไป ตกน้ำเหมือนเดิม ไปโดนทำร้ายเหมือนเดิมเจ็บปวดภาพนั้นเหมือนเดิมนี่คือความเจ็บปวดของดวงวิญญาณที่ไม่สามารถ พ้นผ่านชีวิตหลังของแต่สวัสดีครับอเมริกาครับผม นะครับพ้นผ่านสหรัฐอเมริกาสวัสดีครับนะครับพ้นผ่านชีวิตหลังความตายได้นะครับชีวิตหลังความอ่ะเดี๋ยวไอ้เรื่องความยุติธรรมเดี๋ยวเราเราจะมาอธิษฐานด้วยกันครับเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันตอนจบเราจะมีการอธิษฐานนะครับผม จะมีคำอธิษฐานนะครับให้ความจริงปรากฏในวันศุกร์นี้นะครับขอความจริงจงปรากฏขอให้มีหลักฐานพิเศษขึ้นมาแล้วก็ ผมขอบคุณพี่ๆหลายๆคนขอบคุณสสเต้ขอบคุณทุกคนที่ออกมาช่วยเธอผมไม่สนใจครับว่าการออกมาช่วยนั้น ทุกคนจะหวังอะไรทุกคนจะเห็นอะไรก็ตามผมไม่ ยี่สิบสี่คืออะไร อ่านไม่ทันแป๊บนะอ่าก่อนเข้านิทานยี่สิบสี่มีนาขอให้เกิดปฏิอ๋อสาธุครับ อ่าดังนั้นนะครับอาเมนครับผม อ๋อหลายๆศาสนาเลยเข้ามาเต็มเลยแล้วก็มีหลวงพ่อนะครับที่โปรตุเกสที่โปรตุเกสก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะครับหลวงพ่อที่เป็นคริสต์ที่โปรตุเกสส่งข้อความมาให้กำลังใจนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วจนเมื่อกี้คุยกันพี่ชายก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สื่อกับของพวกนี้ยากมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่เชื่อ ผมจนผมตื่นตื่นนอนไปหน้าบ้าน จะไปสูบบุหรี่แล้วก็จะไปคุยกับเธอครับ คือผมก็จะใช้บุหรี่ในการคุยอ้าเมื่อวานนี้พี่ที่ออสเตรเลียโทรศัพท์มาถามว่าบุหรี่ดีกับร่างกายเหรอผมจะบอกไม่ดีครับ แต่ทำไมคุณรู้เจเจยังสูบบุหรี่อ๋อผมติดบุหรี่ครับ อันนี้ต้องยอมรับก่อน แต่ผมกำลังคิดแผนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหมอคนไหนหายาเลิกบุหรี่ได้ทันควันทันต่อเหตุการณ์เลย ติดต่อมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยโปรโมทครับ ทุกคนจะได้เลิกบุหรี่กันทั้งประเทศนะครับ บุหรี่กันทั้งประเทศนะครับอ๋อทำไมต้องไปจมน้ำซ้ำๆมันเป็นกฎแห่งกฎแห่งชีวิตหลังความตายครับ เป็นกฎของชีวิตหลังความตาย ถ้าร่างสังขารยังไม่ได้ประกอบพิธี จะต้องโดนเหตุการณ์ซ้ำๆกระอักน้ำซ้ำๆซากๆอยู่แบบนั้นนะครับ แต่วันนี้พิเศษกว่านะครับ สวัสดีนมัสเตครับ พิเศษกว่านะครับ พิเศษกว่าทุกวันก็คือผมกลับจากทำงานวันนี้ผมไปตรวจจัดสรรที่ดินนะครับ ที่คลองสิบหกนะครับจัดสรรที่ดินที่คลองสิบหกอันนี้เป็นงานประจำของผมแหละ พอเสร็จเรียบร้อยผมกลับมา ผมก็มาพักผ่อนเพราะว่าเดินตรวจฝาท่อทั้งหมดตรวจถนนตรวจสวนสาธารณะมันเหนื่อย ก็กลับมาพักผ่อนมาตั้งใจว่าจะขึ้นมาสวดมนต์ตอนทุ่มกว่าๆสุดท้ายแล้วประมาณหกโมง หกโมงห้าสิบหกนาที ผมต้องสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงกรี๊ดเข้ามาเต็มห้องนี้เลย เข้ามาเต็มห้องนอนผมเลย เสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงทุกข์ทรมานในตาผมก็ลืมสลึมสลืออยู่ก็แงะไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนะครับ ใส่ชุดสีขาวนะครับ เปียกปอนแล้วก็มือมือหุ้มอยู่ตรงหน้าอกสั่นไปทั้งตัวนะครับ สั่นไปทั้งตัวแล้วก็มีเชือกรัดนะครับ มีเชือกเหมือนลักษณะเหมือนสายสิญจน์เส้นใหญ่ๆนะครับ รัดเธอไว้นะครับ รัดเธอไว้แล้วก็ร้องตกใจ ผมก็ตกใจนะครับ ผมก็เลยแงะไปเอ้า นั่นเป็นนางฟ้าส้มนี่นะนั่นเป็นนางฟ้าส้มนี่นะนะครับ นั่นเป็นนางฟ้าส้ม ก็เลยนั่งนึกในใจว่า เออ ตอนเธอเป็นคน คนเหล่านี้ก็ทำร้ายเธอ พอเป็นวิญญาณ คนเหล่านี้ก็ทำร้ายเธอ ก็เลย แต่พอร้องเสร็จปุ๊บ เธอก็หายไปนะ หายไปนะ ไม่ได้พูดอะไรกัน ไม่ได้พูดอะไรกัน เพราะมันมาผิดเวลา ก็เลยเมื่อกี้ได้เข้าไปจุดธูปนะครับ แล้วก็อธิษฐานถึงพระแม่ศรีตลา พระองค์ก็ให้เห็นถึงคืนนี้จะมีพิธีกรรมอะไรแปลก ผมไม่ได้ดูอะไรเลยนะวันนี้งานผมเยอะมากจริงๆ คืนนี้จะมีคนทำพิธีกรรมอะไรแปลกๆนะครับหรือหรือมีพระบางรูปนะครับ ไป ทำอะไรแปลกๆอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมสันนิษฐานจากพระแม่ศรีตลาที่ให้เห็นนะ ทำอะไรแปลกๆเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้นะครับวิญญาณของเธอนะครับได้วนเวียนนะครับเพื่อจะเอา นะครับคนผิดมาลงโทษเธอไปด้วยตัวเองเพราะว่าเธอไม่รู้จะสื่อสื่อกับผมคุยกับผมนะครับสื่อกับผมไปกับผมและ เหมือนกับ ทุกคน จะทิ้งเธอแล้ว นะครับจากสื่อจากสื่อนะครับเหมือนทุกเธอกำลังร้องไห้ว่าทุกคนกำลังจะทิ้งเธอทุกคนจะ ทิ้งทุกอย่างนะครับทิ้งทุกอย่างไปจากเธอ นะครับและก็ทุกคนเพราะว่า ผมเข้าใจนะ คือเรื่องนี้มันนานนานจนผิดปกติ นานจนผิดสังเกตนะครับนานจนผิดสังเกตนะครับแต่วันนี้ผมได้ดูลิงก์ลิงก์หนึ่งที่บอกว่าตรวจแอลกอฮอล์นะครับตรวจแอลกอฮอล์นะครับ เอ่อไม่ได้ยากอะไรเลยครับ ไวน์หกขวดตามข่าวนะอันนี้ผมอ่านตามข่าวนะไวน์หกขวดถ้าประเมินไวน์ที่นางฟ้ากินไปสิบเอ็ดแก้วสิบเอ็ดแก้วผมก็ตีให้แค่ขวดครึ่งและที่เหลือก็คนพวกนั้นก็ต้องกิน ก็ต้องกินอยู่อะครับมันก็กินเท่ากันหมดแหละตรวจมาไม่เจอแอลกอฮอล์ก็ตลกแล้ว ตรวจมาไม่เจอแอลกอฮอล์ก็ตลกแล้วนะครับและที่สำคัญ ที่เกิดเหตุการณ์ของการสะกด สะกดวิญญาณนะผมเชื่อว่าเป็นการสะกดวิญญาณหรือขับไล่วิญญาณสองอย่างนี่แหละขับไล่วิญญาณเธอให้ให้ออกไปไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย ยากครับ เพราะเธอเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและกระหายต่อให้เธอเจ็บปวดแสนทรมานเธอก็จะอยู่เอาชนะให้ได้ เธอจะอยู่เอาชนะให้ได้ผมพูดได้เลยนะครับ เราจะไม่ทิ้งเธอครับถูกต้องครับเราจะไม่ทิ้งเธอแล้วผมก็จะพูดถึงเธอทุกวันเธอจะไม่มาเราก็จะอธิษฐานถึงเธอเราจะส่งให้เธอมีพลังนะครับแล้วก็ผมตั้งใจมอบ นะครับมอบ บุญที่ทุกคนสร้างพระแม่ศรีตลาอย่างน้อยเราต้องส่งส่งพลังของพระแม่ศรีตลานี้ให้กับเธอเป็นคนแรกเพราะเธอพาทุกคนมาเจอกับผม เพราะ เธอพาทุกคนมาเจอกับผมนะครับเธอพาทุกคนมาเจอกับผมดังนั้นเราขอให้เธอจงมีพลัง ของพระแม่ศรีตลา นะครับในความเชื่อของผมมอบให้เธอ มอบให้เธอให้เธอจงถือคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ นะครับของพระผู้เป็นเจ้าขอให้เธอได้ ถือดาบ ของพระบุตรที่ยิ่งใหญ่ ขอให้เธอ ได้ พลังแห่งความเมตตาของมาเรีย ให้เธอมีพลังมฤตยูอันเพชฌฆาตร้ายแรง บังเกิดกับคนเหล่านั้นที่ทำร้ายเธอ นะครับบังเกิดกับคนเหล่านั้นที่ทำร้ายเธอเดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานพร้อมกันคำอธิษฐานพร้อมกันนะครับผมไม่สนใจใครจะว่าอะไรนะครับใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจแต่ผมจะทำ ผมเห็นจิผมเห็นผมก็พูด นะครับซึ่งตอนนี้ทุกๆคนที่หาหลักฐานอะไรต่างๆไม่ได้และเหตุการณ์ต่างๆของเธอมีอาถรรพ์หมด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเธอที่พูดถึงเธอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็น เอาอย่างนี้ละกันไม่ว่าจะเป็นพี่ๆดาราและทุกๆคนที่เอาเรื่องเธอตอนหลังจะโดนวิพากษ์วิจารณ์จากคนผมอะไม่แน่ใจนะผมคิดเอาเองนะ มีการจ้างคนไปไล่คอมเมนต์ไปไล่ด่า หรือเปล่าอันนี้ครับจ้างคนหรือไปหากลุ่มพรรคพวกเพื่อทำเม้นต์ทำด่าหรือเขาเรียกว่าไอ้พวกที่ไปยิง user ครับยิงวันนี้ของผมมันก็มีปัญหานะ Facebook ผมมีปัญหาเมื่อตอนประมาณสามโมงกว่าผมตอนกลับมาก็มีปัญหานะเหมือนโดนยิง user นะครับแต่ประเด็นก็คือไม่เป็นไร ยิงได้เดี๋ยวผมออก YouTube เลยครับเดี๋ยวผมอัด YouTube เลยนะผมบอกให้ซะก่อนนะอ่า ต่อไปผมอัด YouTube เลยนะครับดังนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมคาดเดา เพราะว่าได้ข่าวได้ข่าวจากทาง พี่ๆส่งมา inbox เข้ามาว่าเขาจะจับ เครื่องเอ่อใช้เครื่องอะไรนะจับความเท็จเหรอจับความเท็จนะครับใช้เครื่องจับความเท็จเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่คนผิดอ่ะ ก็รู้สึกหวั่นๆรู้สึกหวั่นๆคนผิดอ่ะเมื่อเข้าเครื่องจับความเท็จอ่ะเหมือนกับคนน่ะต้องทำคีโมอะครับหรือคนน่ะ ที่ ต้องอ่า ได้ดื่มอ่าถ้าเป็นเมืองนอกอ่ะเขาจะฉีดยาสารภาพ เข้าเส้นเลือดจริงๆอ่ะผมอยากให้ทำแบบนั้นด้วยซ้ำฉีดยาสารเราเคยดูหนังไหมผมก็เคยดูหนังมาเมื่อก่อนที่ฉีดเข้าไปแล้วจะต้องพูดความจริงออกมาทั้งหมดนะฮะผมอยากให้เป็นแบบนั้นด้วยซ้ำนะครับผมอยากให้เป็นแบบนั้นด้วยซ้ำนะครับ เอ่อมีพี่ผมไม่บอกชื่อกันมีพี่ สองคนสามคนที่มีชื่อเสียงในวงการโทรศัพท์มาหาผมนะครับและเขากำลังโดนขู่เขาบอกให้ผมระวังตัวนะครับบอกให้ผมระวังตัวด้วยนะครับผมก็เลยบอกว่า ผม ไม่ได้มีติดขัดอะไรบนโลกใบนี้แล้วเพราะว่าประเด็นคือผมจะต่างกับทุกคนเพราะ